ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
กล่องสวนแมลง สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ครับผมวันนี้ มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับพัสดุของพี่โจปุ๊บนี่เลย เขาเรียกว่าดินเบามันก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวในการใช้งานในการปั้นอะไรแบบนี้นะครับน้องๆไม่จำเป็นต้องไปซื้อตามพี่โจก็ได้นะครับใช้ดินน้ำมันก็ได้วันนี้นะฮะเราจะมาปั้นให้เป็น รูปแมลง เป็นแมลงที่อยู่ในกล่องอุ้ยเฮ้อน่าสนใจทีเดียวนะครับอย่างที่บอกไปอันนี้เดี๋ยวพี่โจใช้ดินนี้น้องๆใช้ดินน้ำมันปั้นตามได้ก่อนเลยนะครับผมมันก็จะดูว่าวัสดุที่แตกต่างกัน มันมีคุณสมบัติพิเศษอะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับลองดูว่า ชิ้นงานของสอนศิลป์ทั้งน่าสนใจแล้วก็ได้รู้จักกับวัสดุแบบใหม่ๆด้วยนะจ๊ะรอติดตามได้สอนศิลป์วันนี้ครับงิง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 เสียงแมลง
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ดินเบาของพี่โจนะครับตอนนี้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วก็มีการไปผสมสีมาแล้วนะครับผมวิธีการก็คืออาจจะแต้มสีใส่สีเข้าไปในตัวก้อนดินตรงนี้เลยนะครับสีโปสเตอร์หรือสีอะคริลิกก็ได้นะครับผมสอนปั้นอะไรง่ายๆก่อนน่ารักน่ารัก กลมๆแบบนี้อ่ะมันจะเจอรีๆหน่อยแล้วกดให้มันแบนๆนิดนึงเอาสีดำนะครับกดให้แบนแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็แปะเข้าไปข้างหน้ากดจัดแต่งหน่อย ต่อไปก็สีดำจุดๆ ขนาดเล็กใหญ่แตกต่างกันไปก็ได้นะครับ ปั้นสีดำมาเล็กๆสองอันแปะเข้าไป สีดำปั้นเป็นเป็นคล้ายๆกับรูปหยดน้ำเอาด้านที่เล็กกว่าแหลมๆนะครับแปะเข้าไปด้านบน หลังจากนั้นนะครับตัวอยากได้ปากยิ้มยิ้มหน่อยชมพูแล้วกัน แล้วก็เอาไม้บรรทัดนะครับมากดตรงกลางส่วนที่เรากดตรงกลางไปเนี่ยมันคือช่วงที่จะเป็นรอยแยกของปีก อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวต่อไปอีกหนึ่งตัวนะครับสีเหลืองกับสีดำสีดำนะครับปั้นเป็นเส้นๆนะครับอาจจะไม่ต้องเป็นเส้นบางมากก็ได้นะครับเส้นๆนี้เส้นเป็น รอบๆอย่างนี้ คุณสมบัติของ ดินเบาตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกันกับดินเบาดินเชื้อน้ำนะครับคือทั้งสองสีเนี่ยพอเราปั้นปั้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอแปะปุ๊บมันจะดึงออกยากละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนในการแปะติดประกบกันให้ดีนะครับสีขาวมาทำตาเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆกับตาของเต่าทองของเราเลยนะครับ สีดำกลมๆแปะเพิ่มเข้าไป จุดแดงๆเป็นแก้มแล้วกันเพิ่มความน่ารักกุ๊กกิ๊ก แล้วก็สีชมพูปั้นเป็นเส้นๆนะครับ มายิ้ม ที่จะใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับนั่นก็คือนี่เอาสีขาวมาครับปั้นเป็นวงกลมแล้วกดครับกดเป็นวงกลมแบนๆ แล้วก็จับปลายให้มันออกมาเป็นรูปหยดน้ำแล้วก็ติด ใส่ลวดลายของปีกลวดลายปีกก็จะคล้ายๆใบไม้เลย ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อย สองตัว ปั้นกันได้เสร็จเรียบร้อยมาจัดองค์ประกอบภาพกันครับกล่องที่พี่โจเตรียมไว้กล่องกระดาษระบายสีตกแต่งข้างนอกเรียบร้อยแล้วแล้วด้านใน เปิดให้โชว์ให้ดู ระบายสีฟ้าเป็นฉากหลังตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับกำแพงบ้านแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตัดเอาใบไม้ต้นไม้กิ่งไม้ต่างๆนะครับมาจัดวางเข้าไป ตัดมาแล้วเหลือแถบด้านล่างเพื่อที่เราจะพับ และเดี๋ยวทากาวตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับสวนดอกไม้ข้างๆบ้านนะครับ แล้วบริเวณฝั่งข้างหน้าบ้านก็ใส่เป็นกระถางดอกไม้สามกระถาง หลังจากนั้นก็เอาพระเอกของเรานะครับแปะประมาณอย่างนี้ เป็นแมลงที่ บินมา ตอมดอกไม้ ที่อยู่หน้าบ้านของเรา อาจจะเพิ่มเติมฉากหลังเข้าไป ในกล่องนะครับใส่เป็น ก้อนเมฆ เพิ่มเติมเพื่อนๆได้อีกหอยทากหรือว่า ตัวหนอนนะครับเอามา เดินเล่น อยู่ในฉากอื่นๆตรงนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผีเสื้อนะครับ พอแปะเสร็จจัดองค์ประกอบแล้วนะครับก็ออกมาเป็นประมาณนี้สวนดอกไม้ข้างบ้านต้อนรับเจ้าแมลงน้อยมากมายที่มาตอมดอกไม้นะครับหัดลองปั้นทำให้เรานอกจากได้ชิ้นงานศิลปะแล้วยังได้รู้จักสัดส่วนอวัยวะส่วนต่างๆของเจ้าแมลงชนิดนั้นด้วยนะครับผมถ้าทำเสร็จปุ๊บอย่าลืมส่งมาอวดกันด้วยเดี๋ยวไปดูดีกว่าช่วงหน้ามีใคร จะได้ออกอากาศกับช่วงสอนศิลป์ Inbox ครับ
ช่วงสอนศิลป์ Inbox
เอาละครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งหนึ่งคลิปนี่จากน้องๆที่ส่งเข้ามานะครับรอดูดีกว่าว่าใครที่ส่งเข้ามารอลุ้นว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่าสอนศิลป์ Inbox วันนี้ครับ
ค่ะพี่โจวันนี้หนูทำผลงาน ฉลอง Happy Birthday ของนางเงือกค่ะ ที่ทะเลหาดทรายแล้วก็ มีตึกข้างหลังแล้วก็มีจุดพลุค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นเทคนิคต่างๆที่ใช้ในรูปนะครับสวยมากอ่ะเอ้ยเออบอกเลยนะครับสีสันสวยงามแล้วก็เมื่อกี้ชิ้นงานบอกว่าอะไรนะเป็นงาน Happy Birthday ของนางเงือกใช่ไหมอ่าท้องฟ้ามีจุดๆไม่รู้ว่าจะเป็นเทคนิคการแบบ อ่าสลัดสี ใช้แปรงพู่กันหรือว่าแปรงสีฟันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็ระบายสีมี ลวดลายลูกเล่นต่างๆมีน้ำแล้วก็เป็นเส้นเป็นสีขาวตัดออกมาคือคล้ายๆกับเป็น เกลียวคลื่นเป็นฟองคลื่นอะไรแบบนี้นะฮะโอ้ เฮ้ยใช้สีสนุกมากเลยนะครับเก่งมากเลยพีต้าขอบคุณนะครับชิ้นงานแบบนี้นี่น่ารักมากๆส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์กับพี่โจพี่พลทางไทย พี บี เอส Digital หมายเลขสามแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน